วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้า นาที เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงบริเวณ ห้วยบอนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อกำลังพลของกองทัพบก จากชุดลาดตระเวนกองพันทหารราบที่ สิบสี่ เหยียบกับทุ่นระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา เหตุระเบิดส่งผลให้ทหารไทยบาดเจ็บ ห้า นาย โดยหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสาหัส ขาขวาขาดจากแรงระเบิด อีกสี่นายมีอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อจากแรงอัด ปัจจุบันทั้งหมดอยู่ระหว่างการรักษาอย่างเร่งด่วนที่โรงพยาบาลน้ำยืน กองทัพบกได้ออกแถลงการณ์ประณามอย่างรุนแรงต่อการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมของฝ่ายกัมพูชา ซึ่งถือเป็นการละเมิดหลักมนุษยธรรมสากล และเกิดขึ้นในเขตราชอาณาจักรไทย พร้อมยืนยันจะใช้ทุกกลไกที่มีเพื่อปกป้องกำลังพลและประชาชนไทย พลโทมุนสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่สองให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า จากการประเมินเบื้องต้นคาดว่าเป็นการวางทุ่นระเบิดใหม่ ซึ่งถือเป็นการจงใจโจมตี และเพื่อความมั่นคงในพื้นที่จึงมีคำสั่งยกระดับการตอบโต้โดยปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชา สี่ ช่องทาง ได้แก่ ช่องอานม้า ช่องสง่ำ ช่องจอม ช่องสายตะกู รวมถึงปิดการเข้าชมปราสาทตาเมือนธม และปราสาทตาควายอย่างไม่มีกำหนด ขณะเดียวกัน ผู้บัญชาการทหารบก มีกำหนดเดินทางลงพื้นที่ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามสถานการณ์ และให้กำลังใจทหารผู้ได้รับบาดเจ็บ พร้อมสั่งให้กองทัพภาคที่ หนึ่ง และ สอง เตรียมพร้อมตามแผนจักรพงศ์ภูวนาถ หากมีคำสั่งเพิ่มเติม และอัปเดตล่าสุด รักษาการนายกรัฐมนตรี นายภูมิธรรม ได้มีคำสั่งสำคัญ ให้ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาโดยทันที โดยเรียกตัวเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงพนมเปญกลับประเทศ และขอให้ทูตกัมพูชาประจำประเทศไทยเดินทางกลับประเทศเช่นกัน ถือเป็นมาตรการตอบโต้ทางการทูตที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายปี สะท้อนถึงความไม่พอใจอย่างยิ่งของฝ่ายไทยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชากำลังเข้าสู่ภาวะตึงเครียดขั้นสูง หากไม่มีการชี้แจงหรือรับผิดชอบจากฝั่งกัมพูชาในเร็ววัน อาจเกิดการเผชิญหน้าระดับรัฐอย่างเป็นทางการ